ท่านที่เกิดวันอาทิตย์เดือน 6 ปีชวดและปีมะแม ท่านมีบุคลิกลักษณะของท่านเป็นคนที่ใจคอโลเล ไม่ค่อยมีความแน่นอน เป็นคนขี้สงสาร แต่ไม่ค่อยระวังคำพูดคำจา ดังนั้นคำพูดของท่านมักจะนำศัตรูมาให้ท่านเสมอ ท่านเป็นคนที่ติดเพื่อน รักเพื่อน แต่ถ้าท่านคบเพื่อนที่ดีก็ดีไป แต่ถ้าคบเพื่อนไม่ดี เพื่อนก็จะพาท่านเสียไปด้วย และความที่ท่านเป็นคนขาดการไตร่ตรองในชีวิต จึงมักเกิดความเสียหายเพราะเพื่อนอยู่เสมอ ท่านไม่ค่อยลงรอยกับพ่อเท่าไหร่ จึงมีความขัดแย้งกันอยู่บ่อยๆ ท่านเป็นคนขยันทำมาหากิน แต่ความที่ท่านขาดวุฒิภาวะนี่เอง จึงมักจะมีทุกขลาภอยู่บ่อยๆ คือลาภที่ได้มาแล้วเกิดทุกข์ เช่นได้เงินจากการเล่นพนัน อย่างนี้เป็นต้น และท่านจะได้ไม่คุ้มเสีย ท่านเป็นคนหาเงินเก่ง แต่ก็มักจะเสียเงินอยู่บ่อยๆเช่นกัน สำหรับเรื่องของความรักนั้น ท่านจะได้คู่ครองที่สูงอายุ หรือไม่ก็ได้คู่ครองที่เป็นม่าย อาชีพที่เหมาะสมกับท่าน ท่านควรประกอบอาชีพเกี่ยวข้องกับเรื่องเงินเงินทองทอง เช่น การเงิน การบัญชี นายหน้า หรืองานบริการ งานโรงแรม ซึ่งอาชีพเหล่านี้ถูกโฉลกกับท่าน ทำแล้วก็จะเจริญก้าวหน้า